สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องตามใจฉันแล้วป้าพรวันนี้อยู่ที่ทุ่งกังหันลมเขาค้อนะคะ คุณผู้ชมนี่กังหันลมยักษ์ สวยมากเลยค่ะ ใหญ่มาก ขอบอกว่าใหญ่มากๆเลย
มันก็หมุนไม่เร็วนะ แต่มันจะผลิตไฟฟ้าได้ยังไง
เออ มันจะผลิตไฟฟ้าได้ไงก็ไม่เข้าใจ
มันก็หมุนไม่เร็ว น่าจะมีเฟืองทดอยู่ข้างในทำให้ไดนาโมมันหมุนเร็วกว่านี้
แต่ได้ยินเสียงนะ
ได้ยินเสียงเลย
ได้ยินเสียงแบบ มันมีลมอ่ะแบบ แต่อันนู้นหยุดอ่ะ
ทำคลิปแล้วส่ง ดูมานะหนูนะ ครับผม
ค่ะ อันนู้นมันหยุด อันนู้นไม่ไป
ก็มีสองอันอันนี้ก็หยุดแสดงว่าเขาอาจจะกำลังซ่อมหรืออะไรสักอย่าง
เอออันริมนี้ก็หยุด รถนะรถรถ
ข้างใน
โอ้ตัวใหญ่มากเลยคุณผู้ชม เสานี่สุดยอดเลยเบลอเลย รถนะ ก็ อ่ะ อันนี้กังหันมีทั้งหมด
ให้ดูช้า
มีทั้งหมดกี่ต้นเนี่ย
ช้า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 ๆนับดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอ่ะ เรานับได้ยี่สิบสอง <laughs> ใครอยากรู้ว่ามันมีกี่ต้นแน่ลองมานับดู แต่เรานับได้ยี่สิบสองต้น
แล้วได้ยี่สิบสี่
อ้าวแล้วกัน
อ้าว เพื่อนๆมาพิสูจน์หน่อยเร็ว
เรานับได้ยี่สิบสองอ่ะอีกคนหนึ่งบอกนับได้ยี่สิบสี่อ่าแล้ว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 สงสัยต้องทุกคนต้องมานับเองแล้วนะเนี่ย
นับได้ยี่สิบสี่อ้าวเพื่อนมาพิสูจน์มาพิสูจน์ อ่าพิสูจน์ว่ามันเท่าไหร่กันแน่
<laughs> อ้าวอ้าวอ่ะโอเค
ดูบรรยากาศรอบๆด้วยนู่นเห็นไหมข้างล่างนะหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้านในเขาค้อ
ดอกไม้นี่ก็สวย ไม่รู้ดอกอะไร
เป็นไม้เมืองหนาวไม่รู้ว่าดอกอะไร
ค่าเข้าชมดอกไม้คนละยี่สิบบาทนะคะ
อ๋อ
อ่า บริเวณนี้ถ้าเราจะชมดอกไม้สวยๆนะส่วนใหญ่จะเสียค่าเข้า อ่ะ แต่ก็น่าน่านั่งรถไปเหมือนกันนะ ไปไหม
หืม
ไปไหมเขาไม่รู้เขาพาไปตรงไหนเพื่อมันจะได้
ก็ไป
มุม
วนเดินตามถนนมั้งอะ
สวยๆไม่ได้มุมสวยๆไม่ได้มุมสวยๆไหมไปไหม
วนไปดูหมู่บ้านอะไรเนี่ย ไม่ไปเราไปเอาดอกไม้นู่นดีกว่า เดี๋ยวพอเขากลับมาเขาก็จะไปกันแล้วนะ เราก็จะไม่ได้ดอกไม้
คุณผู้ชมคะใกล้ๆก็เป็นไร่อะไรนะ จี บี นะคะเป็น
ได้จีบี
ไร่ดอกไม้สวยๆ คุณผู้ชมนั่งรถนั่งรถรางชมได้นะคะ ซื้อบัตร แต่ว่าเมื่อกี้ไม่ได้ถามเขาบัตรเท่าไหร่ ไร่ดอกไม้นี่ก็น่าจะต้องเสียสตังค์อยู่แหละ แต่ก็สวยอยู่นะคุณผู้ชมดอกไม้ข้างหน้าเนี่ย คุณผู้ชมคะ เอ่อ คลิปพามาเที่ยวเดินชมทุ่งกังหันลมนะคะ เขาค้อนะคะ วันนี้ป้าพรก็ขอบคุณมากนะคะ เอ่อ ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ป้าพรต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ คุณผู้ชม บ๊ายบายนะคะ